พันเส้น
เข้ากันอร่อย สตอก็อร่อยพี่น้อง
โอ้ เนื้อมันแซ่บ
เนื้อมันแซ่บแซ่บ
มา เชื่อเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมองไปสู่ขู่สู่คนครับผม
มาแล้วเจ้ากับข้าวแซ่บๆวันนี้มาดูความอลังการเจ้าพี่น้อง
เมื่อนี้เขาได้อย่างสม
หนวดหมึกทาโกะยักษ์เจ้ามาเป็นหนวดๆจังซี่เลยพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยอันนี้อบอย่างดีนะพี่น้องเอ้ย อบโอ้ย มันบ่แม่นเล่นๆเลยพี่น้องเอ้ยมันบักคักแล้วเด้นี่
หมึกใหญ่พี่น้องหมึกยักษ์ครับผมมื้อนี้
มาพร้อมกับตำซั่วหมูยอเจ้าเน้นๆหมูยอเน้นๆสิ้นมาเริ่มเลยพี่น้อง
มาเด้อไปเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลครับผม
เจ้ามาพี่น้อง เราลองพระเอกของเฮากันเนาะ
น้ำลายไหลแล้วครับผม โอ้
โอ้เปื่อย น่าคิดว่าจะเหนียว
ครับ
รสชาติดีมากเลย
หมูเหนียวเลย
เนื้อขาวมากเลย ดี ป้าของมันแบบ ไงซ้ำๆกัน อร่อย
โอ้ ผักเลย
ป้า ได้สอเลยพี่น้อง ออก หวานนำ
ครับผม
แล้วก็เค็มนิด ไม่ได้หวานแบบเลี่ยนนะพี่น้อง กลมกล่อมจ้ะ อันนี้ตรงเอ็น ตรงเอ็นมันต้องตัดออก ขักเลยจ้าขักเลยจ้า โอ้เกือบลืมพี่น้องสตอเขา
มาเลยครับมาเด้อ
มาพี่น้องสตอแซ่บๆเจ้า ตำซั่วหมูยอสิ้นเริ่มเทิม จังใดเนาะ
หิวข้าวแล้วเนาะ
เขาใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้องเล็กมาใหญ่ๆทำพี่น้อง อร่อย แซ่บ บื้ยพี่น้อง <laughs> จัดเส้นน้ำกันเด้อ ซุปน้ำปลาร้าอร่อยไหม ต่อเข้าพี่น้อง เข้ากันเด้อ
พันเส้น
เข้ากันอร่อยสตอก็อร่อยพี่น้อง
โอ้
หัวจนสั้น อันนี้คือนิ่มดี
ไม่ ตรงเอ็นมัน
เดี๋ยว
มันไม่เหนียว แต่ตรงเอ็นมันยึดกันไว้มันเลยแบบ
ตัวเอ็นสาวเอาไปตัดถิ่มอันคือกัน เหมาะเหมาะพี่น้อง
เนื้อมันแซ่บ
เนื้อมันแซ่บแซ่บ
มา ได้หนวดมากพี่น้องมือ ตัวมันจะไปไหน
เห็นบ่สุภาพก็ขออภัยนะพี่ๆน้องๆเอ้ย ผักสลัดสีนี่ก็มีเจ้า สีเขียวก็มี เหมาะ
โอ้ เนี่ย กินแอมกันพี่น้อง สตอหมูยอ
หมูยอชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้องสะใจ ตรงเอ็น จะมีช่วงเอ็น คุ้มอร่อยพี่น้อง
เหมือนหมึกทาโกะ
หมึกทาโกะ
ย่างหอมขนาดนี้พี่น้อง
คือเขาหมักซอสมาในแพ็กเกจเขาแล้วนะพี่น้อง เราก็มาใส่หม้ออบ ดีมาก น้ำหวาน ตำซั่วแซ่บไหมหวานไหม
ยอดเลย
แซ่บมาก
มันยังเสร็จเหมือนกันพี่น้อง หนวดหมึกยักษ์
อร่อย สตอขึ้นดังดีขนาดเจ้า
เต็มปากเต็มคำ ปาด หมูยอไม่ธรรมดา
สตออร่อยมาก
อ๋อ ใช้น้ำเลย
หมูยอเพียง จุกจุก อร่อย
มันเสียเลยเนาะ
อืม
สุดยอดเลย บอกไงเลยพี่น้องมันเป็นน้อยๆเนี่ย น้องสอม
ทานเพลินมากเลยพี่น้อง มันเป็นสไลด์บางๆนะอร่อย กับแกมสุดยอดพี่น้อง โอ้เผ็ด นัวมาก
ลองหั่นมึงเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
มันมีเอ็นตรงปลายอ่ะ ตัดทิ้ง
น้องแม็กมักเนี่ยเอ็นมันมองเอ็นเนี่ยมันแซ่บ
มันเหนียว
สอมบ่มีแขว สอมแขวบุรีพี่น้อง
มันบ่คมยังไงบ่
มันเคยตัดเอา
ดีมาก
ไว้เป็นสิ้นเลยเอา เดี๋ยวพี่น้องเนื้อขาวๆเลยครับผมข้างในมัน ดี
ออกหวานนิดนึง เป็นซอสมันนะ
โอ้โห
กับแกล้มสุดยอดเลย <laughs> กับข้าวกับเยี่ยม เผ็ดพี่น้อง เผ็ดสะใจ
ลองเลย ลองพริกนิดนึง ว้า
หมูยอชิ้นยักษ์เนาะพี่น้อง
เด็ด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 
ตำซั่วเขาพี่น้อง ขายดีขายดี
มันก็
เบิ่งนี่กินได้เลยพี่น้อง เพลินเลยล่ะ กับสะตอพี่น้อง โอ้ย หอมเผ็ดค่ะ เผ็ดจะหยุดไม่ได้ แซ่บแฮง
โอ้ สด
ว้าย ไปพี่น้อง นี่เขาไปซ้อมต่อกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเจ้า ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเฮาทั้งสองคนนะเจ้าเน้อ ทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok เจ้า
ครับผม
โอ้ เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับวันนี้เฮาสองคนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเน้อ
ครับผม
ขอบคุณทุกๆคนเช่นเคยเจ้า
ครับผม
เฮาขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ